เอาแล้วครับพี่น้องครับ ถือของใหญ่ของโตอีกแล้ว โอ้โห เบิ่งกันเบ็ดครับ
มันไว้มันไว้
เอาโกงใส่นี่โกงรุ่นนี้นะครับพี่น้องลองเดาเบิ่งครับ สิจักกิโลครับ
มันไว้ลูกมันไว้มันไว้
เอาตอนนี้ถอยครับใส่เกียร์ถอย <laughs> โอ้พี่หานเราใส่เกียร์ถอยแบบนี้ เอา ถอยครับถอยถอย เลียนแล้วครับอันนี้เลียน <laughs> ถอยเลยกันเลียน มา เอาเอาหลบหน่อยพระเอกมา อุ้ยพี่น้องมาแล้วครับลอยมาแล้วครับผม ฮะ เอาตอนนี้กับสาว อืม
โยนไปโยนไปเลย โยนโยนโยน
โอ้นะฮะเป็น
ปลาเจ๊กปลาเจ๊ก
ปลาจีน อุ้ยตายตาย นะฮะ โอ้นะ หวายมาไก่นะพี่น้องมาจากประเทศจีน
โอน
โอ้ โอ้นะฮะ
รุดมาจากหนองหลวงบ่วะ
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหนึ่ง
สบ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 เอาเร็ว
เออเร็วเร็ว
เห็นไว้เห็นไว้ครับ
ครับ ชั่ว ชั่ว
เออ
เดี๋ยวไปต้มหนาวซับเนี่ยซับเนี่ยไปแล้ว
ปลาจีนปลาจีน
เออนั่นล่ะ เราถ่ายอยู่
โอ้ประมาณหมดแล้วครับสี่โลหาโลได้ฮะ
โลได้เนาะ
ครับ
มาใส่มั้ง
<laughs> โอ้นะ
ซับปากเลยบัน
พี่หาแล้วขึ้นมานะครับได้ปลาจีนนะ คือสิโตแรกของเขื่อนนี่ละมั้งนี่ น่ากำลังเห็นครับ
ไปมึงเคยบ้าง
เออ น่ะ กันใส่บุรีเข้าไปนี่ก็สิกลายเป็นปลาจีนบุรี นะ <laughs> จังหวัดหนึ่งในประเทศไทย นะ ฮะปลาจีนครับปลาจีน เออ โอ้นี่ครับ พี่หานละหมานครับ เอานี่นี่ลอก ลอกนี่ฮะลอกยี่ห้อนี่ขั้นยี่ห้อนี่ฮะ นี่นี่นี่เป็นว่าปีกนกนะฮะ
ไปเลยปัง ไปเลยครับ
เอาเรียบร้อยครับเอาขึ้นมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับจะจ่อว่าสิตัวใหญ่ปานใดครับ <laughs> คันภาษาบ้านเขาเอิ้นว่าปลาเจ็ก
เป็ดเจ็กปลาเจ๊กครับ
เออนี่เป็นว่าปลาเจ็ก เอาไปเลยครับ <laughs> ได้อยู่พี่น้องประมาณสี่สหาโลฮะโอ้โห คันถือแหรุ่นนี้จังครับ สุดยอดครับ